20 ปีก่อนหน้านี้ <laughs>
เมื่อกี้นี่อยู่ตรงนี้อยู่เลย
เสียงเด็กนี่เมื่อกี้นี้
น่าจะอยู่แถวๆนี้นี่แหละ
หรือว่า
ตรงนั้นไง
เดี๋ยวฉันจัดการเอง
เงียบกิ๊บไม่มีอะไรเลยเนี่ย
นั่นไง แขนคนน่ะ <laughs> น่าจะอยู่แถวๆนี้นี่แหละนะ
เดี๋ยวก่อนรู้สึกว่ามีใครมาเฮ้ยอ๋อ แกเป็นใครนะ ออกมา
รังแกแม้กระทั่งเด็กและผู้หญิงนะพวกแกเนี่ยเจอกับฉันนี่ ดาวกระจายเยอะ
อะไรของแกเนี่ย เร็วมากเลย
เยอะ
เป็นอะไรหรือเปล่า
ฝีมือไม่ธรรมดาระวังตัวด้วยแล้วกัน
บังอาจเข้ามาถิ่นของฉันขนาดนี้
แกเล่นผิดคนแล้ว เตรียมตัวเลยหมัดลำแสงพิฆาต
บ้าเฮ้ยพลังของมันเร็วมากเลย เราประมาทกันไปแล้วเนี่ย
<laughs>
สงสัยต้องเอาจริงแล้วสินนะ เอาละ แต่เราเอาจริงแล้วเย้
แกมีเด็กให้ช่วยอยู่นะ
หน่อยนะอี พวกแกต้องการอะไรกันแน่เนี่ยฮะบอกมาที
เราก็แค่ต้องการกินเด็กคนนั้น
เอาละมาลุยกันอย่า อย่า
โอ้
เออ
หมัดเจ้านี่หนักเป็นบ้าเลย
โดนไปขนาดนั้นยังไม่เป็นไรเลยอีกเหรอ
อย่าประมาทเซ่
อย่า แกทำฉันโกรธแล้วนะ
อะไรกัน
อย่า
นี่แก
เหลือแค่แกแล้วสินนะ